เป็นไงบ้างครับอาจารย์สุรัตน์วันนี้
ก็ผิดพลาดนะครับ ผิดแผนชกผิดแผน
อืมผิดผิดแผนยังไงครับพี่
ยกสี่เราไปรอจังหวะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำไมเด็กไปรอนะครับ ทางคะทางมุมก็พี่เลี้ยงก็ตะโกนสั่งกันแล้วนะครับ
อ๋อ ครับผมคือคือมันเบียดมาจริงๆอะเกมการชกมันเบียดมาตลอดนะ
มันเบียดมันแพ้นิดเดียวครับมันแพ้ไม่เยอะแต่ว่ามันแพ้จังหวะไงแพ้จังหวะครับ
เออแพ้ยกสี่จังหวะนั้น อ่านะฮะจังหวะที่น้องเข้าไปแล้วก็แหมจังหวะนั้นนะฮะอะคุณสุรัตน์เอาฝาก
ครับก็ต้องขอโทษทางอ่า
ไอ้ค่ายมวยหน่อยพี่
FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวกลับไปต้องไปอ่าพัฒนากันใหม่นะครับ
ครับ
ไปทบทวนดูว่ามันมันผิดพลาดเพราะอะไรทำไมถึงบอกให้ ให้ทำอีกอย่างหนึ่งทำไมไม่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 กระตือรือร้นนะครับ
อ๋อครับผมครับผมอะอะเอาละครับผมเอาเป็นกำลังใจให้
ครับผมครับ ครับผมครับ
อ๋ออะเป็นกำลังใจให้น้องก่อนนะฮะดอกไม้ป่าวันนี้เป็นกำลังใจให้น้องอะเป็นไงบ้างน้องวันนี้จังหวะยกยกสี่เนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ช็อตอยู่ปลายตีนเลยครับ
มัน อ๋อจังหวะช็อตใช่ไหม
ครับ
ไอ้ปลายเท้าข้างไหน
ซ้ายเลยครับ
ข้างซ้ายช็อตเลยช็อตดื้อๆเลยใช่ไหมฮะตอนนั้น
ไม่ไปเตะโดนท่อนแขนเตะโดนหัวเขาโดนศอกไปเลยครับ
อ๋อตรงปลายเท้าไปเตะโดนศอก
โดนหัวเขาเลยครับ
อ่าของของคู่ชกเขาแล้วที่ที่เราก็เดินพยายามเดินเตะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีปัญหา
ก็กลัวไปเตะแล้วซ้ำโดนที่เดิมครับ
เออเออเออก็เลยก็เลยทำให้ออกอาวุธไม่ไม่ได้ไม่ดีเท่าที่ควรใช่ไหมเออเป็นไปได้มีโอกาสอยากแก้มือไหมเนี่ยเอา
ครับ ก็อยากนะครับ
อยากแก้มือนะพิกัดเก่าเลยเนาะวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วล่ะเนาะ
ได้ ครับ
อะก็ได้ที่สองไม่เป็นไรนะกีฬาก็มีแพ้มีชนะแหละ
ครับ
นะอาจารย์สุรัตน์ก็บอกว่าวันนี้ผิดแผนไปหน่อยนึงแต่ผิดแผนตรงที่เราไปเตะไปเตะโดนศอกเขาแล้วเจ็บใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรน้องอะฝากค่ายมวยฝากแฟนมวยติดตามหน่อยน้องอะ
ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ผมขอโทษนะครับที่ทำให้ผิดหวังครับก็ไฟต์หน้าจะพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ อ่าเอาละครับเป็นกำลังใจให้น้องนะวันนี้ดอกไม้ป่านะครับเขาทำเต็มที่แล้วนะอ่าละครับผมอะ
เงินรางวัลสามแสนบาท แล้วมีพิเศษอะไรจากใครจากเจตแล้วเท่าไหร่ไหม
สวัสดีครับ
พี่เจตยืนใกล้
สวัสดีครับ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 
อ่าพี่เจตพูดสักนิดหนึ่งก่อนเลยพี่ วันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีใจครับดีใจมากเลยนะครับดีใจมากก็แชมป์เส้นแรกนะครับ
ครับ ของค่าย
ทำหนึ่งปีแชมป์เส้นแรกก็ถือว่าโอเคพอ
อ๋อทำค่ายมาหนึ่งปีอันนี้อันนี้คือแชมป์เส้นแรกในค่ายเลย
ครับครับ ใช่ใช่แชมป์เส้นแรกในค่าย
เห็นว่าก่อนชกก็ต้องมีอาชีพอยู่แล้ว
มีอาชีพทุกคนแล้วครับก่อนต่อย
คิดว่าจะให้ ให้อะไรน้องบ้างกับไฟต์นี้พี่
อ๋อไฟต์นี้ก็ก่อนต่อยก็สามหมื่นอยู่แล้วนะครับอ่าแต่มันช่วงมันให้เพิ่มอีกไม่ได้เพราะเราต้องแต่ว่ารางวัลเขาก็ต้องเอาไปหมดอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ยกรางวัลให้หมดเลย
คือ ให้รางวัลให้หมดเลย
ครับ
นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราผมก็ไม่ได้เอาอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักมวยเอกประจำค่ายเลย
ใช่ใช่
พี่เจตมองนักมวยคนนี้ประมาณไหนพี่แบบ จะไปถึงมวยค่าตัวเงินแสนหรือแชมเปี้ยน
ใช่น้องน้องถือว่าน้องก็เชื่อฟัง ผมว่าน่าจะไปได้ไกลนะครับ
ครับ
นะเชื่อเชื่อคนสอนนะเชื่อคนสอน เชื่อคนสั่ง เชื่อครูบาอาจารย์นะครับก็ถือว่าไปได้ไกลนะครับ
อืม ครับ อ่าพี่เจตอยากจะขอบคุณใครไหมที่ทำให้ยอดอีสาน
ก็ขอบคุณเพชรยินดีนะครับ ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนานะครับโอ้ขอบคุณมากเลย ไม่ได้ขอบคุณน้องนะ น้องในไว้ทีหลังต้องเสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนาเขายื่นชุดนี้ให้แบบว่า โอ้โหนะครับ มาแบบหมามืดเออ
เอ่อเขาไม่ได้เป็นอ่ นักมวยในรายการตอนแรกใช่ไหมมวยรอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วมาเสริมแทน
ใช่ใช่ใช่
เสริมแทนพลคอนปะมาเสริมแทนพลคอนแล้วได้แชมป์เลย
ใช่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  ใช่เขามองเห็นค่ายรถสวยจ่าเจตแบบว่าเออ น่าจะมีสักตัวอย่างเงี้ยก็
เงยหน้าหน่อยยอดอีสาน
ก็ถือว่า ผมก็ดีใจนะครับ
เอ อเงยหน้ายิ้มหน่อยเออได้แชมป์นะ
ขอบใจขอบใจศึกมากเลยศึกเพชรยินดี ถือว่า
ไม่ใช่เรียกว่าแพ้
อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะ
ครับ
พ่อแม่ดูแลลูกแบบเนี้ยโอ้ถือใจได้นะครับ
เออ
สุดยอดสุดยอด
อ้าวยอดอีสานพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยคนที่ตามให้กำลังใจ
เอา เออยิ้มหน่อยได้แชมป์นะยิ้มหน่อย
ครับผมผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ผมที่ช่วยเชียร์ตลอดครับขอบคุณจ่าเจตแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณทีมงานเพชรยินดีที่ให้โอกาสผมได้มาเข้ามวยรอบชิงแชมป์ครับผม
อ่า ครับ เออเราตั้งเป้าไว้กับอนาคตการชกมวยขนาดไหน
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
ก็ ก็เรื่อยๆครับ ผมก็ถ้ามีโอกาสก็ได้เรื่อยๆครับ
น้ำหนักที่ทำได้ตอนนี้คือต่ำสุดเท่าไหร่ เห็นว่าโตขึ้นหน่อยนึง
ร้อยยี่สิบหกนี่ครับ
อ๋อยี่หกนี่คือต่ำสุดแล้วนะครับ มีความสุขเลยวันนี้
ครับ
มีใครมาเชียร์บ้างเห็นมาเป็นร้อยคนเลย
ก็ มีครอบครัวจ่าเจตแล้วก็ครอบครัวผมครับ
อ๋อมาจากศรีสะเกษเลยครับ
ครับผม
เกมนะครับ ก็เอาเป็นว่า
แล้วจะกลับไปพักผ่อนกี่วันครับแล้วค่อยกลับมาซ้อมต่อ
ก็ยังไม่รู้ครับคิดกันครับ
อ่า เราชนะมากี่ไฟต์แล้วรวมไฟต์นี้ด้วย
ประมาณ
ที่ไม่ได้ติดต่อนะ
ถ้ารวมถ้า ถ้าไม่ติดที่ว่าแพ้ก็ประมาณสิบสิบเอ็ดไฟต์ได้ครับ
อ๋อ
อืม
สิบกว่าไฟต์ไม่แพ้ใครเลยเนาะ
ครับผม
โอเคอ่ะขอบคุณแฟนมวยขอบคุณ
ก็วันนี้ผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
คนจัดนะ
ผมขอบคุณอย่างยิ่งครับผมก็ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณจ่าด้วยครับผมคนให้โอกาสผมสั่งสอนผมเป็นอย่างดีผมก็ดูแลค่ายเป็นอย่างดีมากเลยผมก็วันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับ ผมก็เซตแรกของค่ายครับผม ผมจะพัฒนาต่อไปครับผมครับผม
โอเคครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย